ทำได้ไงไม่ให้พวกเขาลำบาก
แล้วผมจะเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดทำไมอ่ะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเงินตั้ง600,000 กว่านะแล้วมีการไลน์มาขู่ผมอีกบอกว่าอยากมีเรื่องเหรอแล้วผมผิดตรงไหนอ่ะพวกเราผิดไหมครับพี่น้อง
สุรินทร์นะคะ
ยังไม่ได้รับค่าตัวกันเลยนะครับมันขาดอีกเยอะมากประมาณ600,000 กว่านะครับผม
พ่อใหญ่ช่วยลูกหลานด้วยเด้อ
วอนน้องท่านเจ้าภาพ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยเหลือพวกเราด้วยนะครับเราหมดหนทางจริงครับผม
ทำได้ไงไม่ให้พวกเขาลำบาก เราชาวช้างใจเย็นสุดๆใช่ใจเย็นสุดๆแล้วนะคะ
แล้วผมจะเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดทำไมอ่ะถ้ามันไม่มีถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเงินตั้ง600,000 กว่านะ
จากสุรินทร์นะคะ
แล้วมีการไลน์มาขู่ผมอีกบอกว่าอยากมีเรื่องเหรอ แล้วผมผิดตรงไหนอ่ะพวกเราผิดไหมครับพี่น้อง พวกเราผิดอะไรครับที่จะมามีเรื่องอยากขึ้นลงขึ้นศาลอ่ะผมพูดทำไมคำนี้น่ะ รับงานไอ้ผู้ติดต่อช้างเขาบอกว่าเขาเคลียร์ค่าใช้จ่าย รถทัวร์เคลียร์ค่าใช้จ่ายแขกหมดแล้วแต่ว่าช้างทำไมไม่เคลียร์ให้เรา แต่รถทัวร์หรือว่านักท่องเที่ยวประเทศจีนประเทศรัสเซียที่มาทำไมถึงเคลียร์ให้เขาแต่ช้างทำไมไม่เคลียร์ให้เราแค่นั้นแหละ เพชรบูรณ์นะครับงานเจ้าพ่อกวนอูนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเดือดร้อนจริงๆนะครับมันยังไม่ได้รับค่าตัวกันเลยนะครับ ได้รับมาบางส่วนแต่ยังไม่ครบนะครับมันขาดอีกเยอะมากประมาณ600,000 กว่านะครับผม ปกติถ้างานเสร็จแล้วนะครับ อย่างช้ามันก็ต้องได้รับเงินค่าตัว วันสองวันมันต้องได้นะครับผมแต่เราก็คือเราทำงานให้เสร็จ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่าง งานก็2 วันนะครับผม2 วัน ร้องไห้อยู่ครับผมกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเดือนนู่นแหละครับ ควานช้างตาดำๆครับผมก็รับจ้างเนาะพวกเราครับผมรับจ้าง ก็วอน ท่านเจ้าภาพนะครับผม พวกเรารับจ้างอาชีพรับจ้างนะครับ ไม่รู้เราจะไป พึ่งพาใครนะครับผม ค่าตัวช้าง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาติดขัดอะไรนะครับแต่ว่ามันลำบากพี่น้องชาวช้างกันนะครับผม เจ้าภาพเขาไม่ได้ คือเขาก็ติดต่อมานะครับแต่เขาเลื่อนไปเรื่อยๆครับเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมนี่มันเดือดร้อนนะครับมันเดือดร้อน เรารอมานานมากครับจนมันแบบว่ามันก็คือมันลำบากมากจริงๆครับผมเพราะว่ามันหมดหนทางจริงๆนะครับผม คือ เจ้าภาพเขาเลื่อนไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดนะครับมันก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
โอเดินทาง30แห่311นะคะกว่าจะถึงบ้านก็2นะคะ เกือบวันที่2นะคะใช้เวลาก็ประมาณ 3-4 วันนะคะ
ช้างไป
ใช้ใจแลกใจ
33 เชือกอ่ะ
ดังนั้นเจ้าภาพไม่ควรทำแบบนี้ ขอบคุณนะคะ
ผมไม่ได้หลับได้นอนเลยผมจัดงานผมเตรียมงานช้างดูแลช้างให้ท่านอ่ะทุกอย่างอ่ะ คุณอย่าเอาความรู้สึก มาเล่นกันอย่างนี้มัน ผมดูแลประกำผมต้อง ปิด คำพูดไม่กล้าบอกใครผมอึดอั้นตันใจผมไม่ทำงานผมไม่มีกติใจทำอะไรอ่ะ
ขอบคุณ แม่ๆนะคะ
วิเคราะห์ดูหน่อยสิ เงิน ทุกอย่างเงิน ของ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างคุณจ่ายหมดคุณยกเว้นช้างคุณเอาไว้ทำไมคุณไม่จ่ายเขาอ่ะ ช้างมันกินไหมช้างมันต้องซื้ออาหาร
ใจเย็นๆครับพ่อไม้
มันเดินไปได้ไหมช้างอ่ะระยะทางตั้งเกือบ500อ่ะ
ใช่ค่ะ
อยากให้เขาเห็นใจนะครับพี่น้องควานช้างครับเดือดร้อนจริงๆครับผม
เออ
เดือดร้อนมากเลย อยากให้เขาเห็นใจนะครับ
คิดดูนะคะแม่ช้าง30กว่าเชือกนะคะ
ครับเราช่วยงานเต็มที่นะครับ
พ่อใหญ่ช่วยลูกหลานด้วยเด้อ
ก็ วอนน้องท่านเจ้าภาพ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยเหลือพวกเราด้วยนะครับเราหมดหนทางจริงครับผม แม้แต่เงิน100 200นะครับมันมีค่ามากครับผมสำหรับ ที่จะไปจ่ายค่ารถค่าลาเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
พวกเราคิดดีทำดีสุจริตนะครับเรา หมดที่พึ่งหนทางแล้วครับผมก็วอนขอพ่อใหญ่ด้วยนะครับผมช่วย เผยบารมีไปหาท่านเจ้าภาพด้วยนะครับผมช่วยเหลือพวกเราด้วยนะครับ เอาเอ้ย
ทำไมไม่จ่ายเนาะเสียชื่อคนเพชรบูรณ์หมด
ช่วยพวกเราเถอะครับผมเห็นใจพวกเราด้วยครับผม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ